นี่คือโครงการใหม่ในนครปฐมสวยมินิมอลแบบนี้แถมเดินทางง่ายใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดมีมาให้แล้วค่ะ ที่แกรนด์เดโคนครปฐมยกให้นี่เป็นหนึ่งในโครงการที่มีส่วนกลางสวยๆครบครัน พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้ได้ใช้งาน ที่ชอบที่สุดก็คือตัวบ้านค่ะ หน้าบ้านกว้าง ดีไซน์ตัวบ้านเต็มพื้นที่ทำให้ใช้งานได้จัดเต็มมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่โซนพักผ่อนขนาดใหญ่ที่เราจะจัดวางโซฟาไว้ดูทีวี พร้อมกับโต๊ะทานอาหารแบบนี้ได้อย่างลงตัว ช่องแสงขนาดใหญ่ทำให้ภายในบ้านดูน่าอยู่ขึ้นไปอีก พร้อมยังมีห้องครัวปิดที่จะกั้นด้วยกระจกมาให้แล้วเรียบร้อย จะตกแต่งสวยๆแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ น่าใช้งานสุดๆค่ะ หลังนี้มีมาให้ถึง 5 ห้องนอน โดยห้องนอนชั้นล่างจะออกแบบรองรับผู้สูงอายุ เพราะมีประตูบานใหญ่พิเศษ อยู่ใกล้กับห้องน้ำที่ไม่มีสเต็ปรองรับวีลแชร์ แล้วยังสามารถเปิดประตูเชื่อมต่อสวนหน้าบ้าน ที่จะมีสวนกว้างๆให้วิ่งเล่นได้สบายๆเลยนะคะ พื้นที่ชั้น 2 สามารถเลือกได้ค่ะ จะเป็น 4 ห้องนอนเพื่อรองรับสมาชิกในบ้าน หรือจะทำเป็น master bedroom กว้างๆแบบนี้ก็ดีเลย จะได้พื้นที่วางเตียง king size ใหญ่ๆ มีมุม walk-in closet ส่วนตัว ที่ออกแบบให้เดินเข้าห้องน้ำส่วนตัวได้สะดวก มีสุขภัณฑ์มาให้ครบพร้อมใช้งานเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนรองเราก็สามารถปรับได้เลย จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องพักผ่อนส่วนตัว หรือห้องนอนของลูกชายลูกสาวก็ทำได้หมด ส่วนกลางนอกจากสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic ยังมีคลับเฮาส์สไตล์นอร์ดิกพร้อมหน้าต่างบานใหญ่ ตรงนี้เป็น Co-Working Space ตรงนี้เป็นฟิตเนสขนาดใหญ่ที่เครื่องเล่นครบครัน ส่วนกลางก็มีให้ถึง 2 จุด สนามเด็กเล่น outdoor พร้อมสนามบาสก็มีค่ะ และสำหรับ pet lover ที่นี่ก็มีโซนสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งจุดให้น้องๆได้มาออกกำลังกายวิ่งเล่น ครบทุกความต้องการของคนในบ้านเลยค่ะที่นี่ กับโครงการใหม่ล่าสุดของชาวนครปฐมแกรนด์เดโคนครปฐมค่ะ